สวัสดีครับวันนี้มา ดูสูตรการแต่ง PG1 นะครับ นี่ อันนี้ใส่ท่อครับเดินท่อใหม่
เอาใส่อย่างหนาเนาะ
เดินท่อใหม่นะครับ PG1 แหมแล้วก็ดู ในคลิปอินเทอร์เน็ตนะครับ เขาบอกว่า PG1 เนี่ย มันจะมีปัญหาคือ คือหนึ่งพักเท้า นะครับพักเท้า พักเท้าอ่ามันจะชนหิน นะครับ ก็แก้ใหม่คือเวลา เอียงรถเนี่ยที่ไปดูที่มีพี่พี่เขารีวิวนะครับพอเอียงรถ อ่าเยอะไม่ได้เพราะพักเท้า เดิมอยู่ตรงนี้มันจะชน เราก็ไปดูคลิปนั้นมาแล้วก็มาปรับแก้ นะครับ สร้างใหม่ นะครับ สร้างโดยการเอาขึ้น ใหม่นะแต่ไม่เสียรูปทรงการขับขี่นะครับแล้วก็ ประการหนึ่งก็คือบังโคลนมัน บังโคลนเดิมมันจะติดอยู่ล้อประมาณเท่านี้นะครับ เราก็สร้าง สร้างใหม่ ให้มันสูงขึ้นนะครับ นี่ ก็กลายเป็นคอก็เดินใหม่ครับใส่กาด กาดแท้งใหม่ พักเท้าใหม่เบรกใหม่ นะครับ อันนี้คือ PG1 ส่วนเครื่องเท่าที่ขี่ก็โอเคครับโช้คใช้ได้ นะครับโช้คนิ่ม ไฟตาไฟครอบก็โอเคนะฮะ พี่เขาบอกว่าวัสดุมันกองแก๊ง บอกว่าประกอบจากเวียดนามก็ก็ดูแล้วก็โอเค นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือสายไฟ ท่อไอเสีย ก็ จริงๆมันก็ได้นะฮะอยู่ตรงนี้ ก็ไม่มีปัญหานะฮะ เกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรขาดผมว่า นะก็คงต้องระมัดระวังนั่นแหละ ก็อาจจะทำกาดอะไรครอบ นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ไม่ ขี่เข้าป่าขี่อะไรก็ที่เป็นห่วงตรงนี้ก็ผมก็ ก็ทนทานอยู่นะก็ใช้ได้นะครับ การประกอบงานก็โอเคนะสำหรับ PG1 นะ ก็ได้นะครับ นี่ PG1 สวยๆ
แต่ว่า แต่ว่าขับรถไปควนน่ะ